ให้ดูเหตุการณ์นี้ค่ะถ้าบ้านของท่านผู้ชมเจอคนมาปาถุงเลือดใส่บ้าน
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
ค่ะดูคลิปนี้นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นกับบ้านหลังหนึ่งค่ะเนี่ยนะคะผู้ก่อเหตุ ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วเป็น คนร้าย2คนนะคะ
มุมนี้จะไม่เห็นนี่ปาไปแล้วขวดแรกนี่ขวดที่2
มุมนี้ไม่เห็น ค่ะ แล้วขวดเนี้ย
เลือดทั้งนั้นเลย
ค่ะ
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนี่อีกมุมนึงนี่เห็นตั้งแต่โอ้
นี่
นี่ขวดแรกแล้วก็ขวดที่ 2
โอ้โห แล้วก็อีกขวดหนึ่ง แล้วที่
ข้างบนน่ะ
มันจะกระเด็นเข้าไปที่บ้านในบ้านนะคะ
แล้วข้างบนเหมือนมียันอะไรด้วยถ้าดูจากกล้องมุมแรก
ใช่ ค่ะ
เลือดเปื้อนยันเลย
เนี่ย ดูมันลงรถ
ตึกนี้เป็นตึกแถว5ชั้นนะคะทางผู้เสียหายก็คือป้าบัวลิฟอายุ64ปีค่ะบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น 2:30 ของเช้าวันจันทร์ที่5เขาได้ยินเสียงดังตอนแรกคิดว่าหม้อแปลงระเบิดแต่ว่าเอ๊ะไฟมันก็ไม่ดับก็เลยลงจากชั้น2นอนกันอยู่ที่ชั้น2กับสามีลงมาดูก็คือเลือดมันกระเด็นเข้ามาที่บ้านแล้วกลิ่นนี่คือไม่ไหวเลยนะคะป้าบอก เหมือนกับเลือดหมูผสมกับปลาร้ากลิ่นมันคลุ้งไปทางบ้านแบบนี้ค่ะป้าโทรตามลูกให้มาช่วยนะคะพอไปดูกล้องวงจรปิดก็เลยเห็นคนที่ก่อเหตุคนร้าย2คนขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วสวมหมวกกันน็อกสวมเสื้อคลุมแล้วก็ลงมือก่อเหตุอย่างที่เห็นตามภาพล่าสุดแจ้งความไว้แล้วที่สน.พญาไทค่ะตำรวจมาถ่ายรูปหน้าบ้านแล้วก็กลับไปป้าบอกว่า คือป้าก็ไปตามหากล้องวงจรปิดเพิ่มเติมนะคะจากร้านฝั่งตรงข้ามก็เลยได้มาหลายมุมอย่างที่เห็นแล้วก็โทรกลับไปบอกร้อยเวรว่าได้หลักฐานเพิ่มเติมแต่ป้าบอกว่าร้อยเวรก็ยังไม่ติดต่อกลับมาค่ะตอนนี้เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยอยู่ที่นี่มา30ปีไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วป้าทำอาชีพอะไรป้าบอกป้าขายขนมครกก็จะเปิดร้านตอน 3:30 แล้วเชื่อว่าคนที่ก่อเหตุตั้งใจมาก่อเหตุก่อนที่ป้าจะเปิดร้าน ฟังเสียงคุณป้าค่ะ
ยายนอนอยู่ข้างบนได้ยินเสียงปั้งปั้งยายก็เปิดดูกล้องเอ้าอะไรเนี่ยเลือดแดงไปหมดเลยเละเต็มบ้านเลยเข้าไปถึงข้างในแล้วก็เหม็นกลิ่นเต็มพุ้งเต็มบ้านเลยไม่ได้ขายของยายก็ขายได้ไงอ่ะเต็มไปหมดแล้วก็เหม็นไปหมดไปถึงโน่นอ่ะเขาบอกว่ามีอะไรเหรอยายบอก ไม่รู้ใครเอาอะไรปามาบ้านยายเต็มไปหมด
เราดูแล้วเราแบบพอคุ้นไหมว่าเอ้ยคนเคยเห็นแถวนี้ไหมหรือเป็นใครใน
ยายก็ไม่คุ้นนะ
ไม่เลย
แต่ยายอยากจะให้ตำรวจเนี่ยติดตามให้ยายดูดิ ว่าใครอ่ะมาทำไมมาทำกับยายอย่างนี้ยายถามว่ามีปัญหาอะไรก็มาบอกยาย ถ้ายายพูดอะไรผิดไปหรือว่าทำอะไรก็มาบอกยายแล้วยายจะขอโทษใช่ไหมแต่นี่เราก็ไม่รู้เรื่องว่าใครเกิดวันหลังมันกลับมาทำให้ยาย ยายไม่กลัวทุกวันนี้ยายก็ต้องรีบปิดบ้านนะ
ค่ะ
5 โมง 6 โมงก็ต้องรีบแล้วกลัวไง กลัวถ้ามันกลับมาอีกทำไงอย่างเงี้ย
ค่ะอยู่กันสองคน
อยู่สองคนกับตากับยายไง
ตอนนี้เราก็กลัวว่าเออถ้าเดี๋ยวจะมาทำอะไรอีกหรือเปล่า
กลัวดิ เกิดมันมาปาระเบิดอะทำไงอะ
อยากให้จับให้ได้
ป้าบอกว่าตอนนี้ฝากความหวังไว้กับตำรวจของสน.พญาไทนะคะทางผู้กำกับก็คือพันตำรวจเอกวัชรวีธรรมเสมาบอกว่าคือภาพที่ได้มาคนก่อเหตุสวมหมวกกันน็อกปิดบังใบหน้าแล้วมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ก่อเหตุก็ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วยเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวตำรวจไปสืบจากเส้นทางการหลบหนีนะคะว่าเป็นใครมาจากไหน
ป่าเลือด
ป่าเลือด
ครับ